ให้อะไรที่ฟรีแต่มีประโยชน์นะครับคำตอบที่ง่ายที่สุดที่คิดออกตอนนี้ก็คือให้เลือดหรือว่าบริจาคโลหิต ประชาชื่นวันนี้อยู่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเลยเชียว คุณเห็นผมใช่ไหม ตอนนี้ผม 36.3 ซึ่งเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ สวัสดีนะฮะ ขั้นตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยคือช่วงนี้เราก็ต้องมีมาตรการหน่อยใช่ไหมฮะก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อน ถ้ามันเกินล่ะ เสียงมันดัง แล้วคุณป้าก็จะเดินมารวบตัวเอาไปส่งข้างนอก ได้ครับแต่วันนี้ปกติงั้นหนูเข้าไปข้างในขอบคุณนะครับแข็งแรงนะฮะ นี่ขั้นตอนแรกเองคุณไปต่อ ขั้นตอนที่1ในวัดอุณหภูมินะครับขั้นตอนที่2จริงๆคนเคยมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วก็คือการลงทะเบียนว่าคุณจะมาบริจาคโลหิตต่างๆนานาแต่วันนี้มันไม่เหมือนวันนั้น วันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านไม่ค่อยได้ออกมาเจอผู้เจอคนซึ่งทำให้เลือดเนี่ยนะครับขาดแคลนเป็นเวลา5เดือนแล้วซึ่งตอนนี้หลายคนกังวลว่าถ้ามาแล้วเนี่ยเจอคนเยอะ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมจะบอกว่าทางสภากาชาดเนี่ยเขาก็มีมาตรการควบคุมความปลอดภัยการเว้นระยะห่างที่ยอดเยี่ยมมากนะครับอย่างการลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะกั้นเป็น partition เลยว่าไม่ให้พวกคุณในยุ่งกันนะเดี๋ยวผมจะลองลงทะเบียนตรงนี้เลย แคมป์นี้โอเค สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามนะครับคุณควรจะพูดความจริงนะคุณควรจะแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเลือดเอาไปเนี่ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับคุณไปเดินทางมาจากที่ไหนที่หวาดเสียวคุณไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีเชื้อโควิดคุณต้องตอบคำถามแบบจริงๆนะฮะคุณต้องพูดความจริงนะครับเรื่องอื่นก็เช่นกันนะ บริจาคโลหิตทั่วไปนะฮะครั้งที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอายุ36ปีแล้วนะเวลากรอกไม่ได้น้อยแล้วนะฟิล์มนี้ก็35น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้นะครับก่อนชกเลยเหลือ 74.5 จาก 80 อ่ะ
ทำงานหนักแหละ
ไม่มีงานนี่แหละ เรียบร้อย ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดมาในขั้นตอนที่3นะครับก็คือวัดความดันโลหิตเนี่ยคุณต้องใส่เขาเรียกว่าเป็นถุงแขนนะคุณอาจจะคุ้นกับถุงมือนี่ไม่ใช่ ใส่ไปเลย ลงทะเบียนผู้บริจาคโลหิตสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แน่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จะเจาะเป็นนิ้วนาง
นิ้วนางเหรอฮะ โห มือเบามาก
ขอบคุณค่ะ ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
หยอกเอินกันเล่นๆครับ
วัดค่าความอ้วนได้17นะคะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ เกณฑ์ผู้ชายอยู่ที่ 13 ถึง 18.5
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ครับพี่ณัฐธิดามือเบาที่สุดในสภากาชาดแล้วก็บอกว่าให้ผมดื่มน้ำเยอะๆเพราะความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับ ธนกฤตครับ พานิชวิทย์ครับ
เดี๋ยววัดความดันใหม่นะคะความดันสูงโรคประจำตัวมีไหม
ครับ ครับผม ไม่มีเลยครับ ก่อนบริจาคเลือดคุณควรดื่มน้ำ2 ถึง 3 ถึง 4 ถึง 5 แก้วนะเยอะๆก็ดื่มไป นี่ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อใบตอง
ใบตอง ซ้ายหรือขวาวันนี้
ซ้าย
พี่ขวาดีแล้วเตียงคู่ข้างกันเลย ความดันเท่าไหร่
ไม่มันไม่สูงอ่ะ
ว้ายน่าเกลียดสู้พี่ไม่ได้
สูงอ่ะ
โอ้จะไปเหลือเหรอตูกลัวไงกลัวทำไมถึงมาวันนี้ทำไมถึงมาใครชวนมาหรือมาเอง
มากับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนบริจาคไม่ได้แล้วเดือนนี้เดือนเกิด
คุณแข็งแรงไงเราทักทายแบบเจอที่สภากาชาดไหมเราชนสำลีกันไหม ยอดเลย6หากคุณกำลังมองหานักเจาะมือขวานักเจาะแขนขวามือหนึ่งแล้วก็คุณทิพวรรณจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนี่คือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการที่อยู่กับเรามากี่ปีแล้วฮะ35 ปีเจาะมาแล้วไม่ต่ำกว่าล้านครั้ง ช่วงนี้คนมาน้อยเหรอครับ ขนาดว่าพี่ทิพวรรณอยู่มา35 ปียังบอกว่าช่วงนี้เงียบหลายคนคงกังวลมั้งฮะใช่ไหมเพราะว่ามีโควิดมีอะไรด้วยพี่ทิพวรรณบอกว่าเดี๋ยวจะส่ง มือ 1.1 มาเจาะสวัสดีครับ ธนกฤตภายในชีวิตครับ ได้ครับ ก็บอกเลยว่าคนที่ไม่เคยบริจาคเลือดนะครับเข็มของการเจาะเลือดเอาออกเนี่ยจะใหญ่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณบาดเจ็บสักเท่าไหร่หรอกคล้ายๆหลอดนมนะ
กำแลได้เลยนะ มีเวียนหัวแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ได้ครับจริงๆเราควรจะสนทนากับใครสักคนที่มีความเข้าใจ ที่สุดเลยแล้วกันนะฮะในที่แห่งนี้ครับซึ่งเป็นพี่สาวที่น่ารักมาก สวยพันปีคนนี้จริงๆนี่ free form อยากเดินเข้าเมื่อไหร่ก็เดินได้เลยนะฮะหรือไม่อยากเดินก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมเดินไปหา ขอได้รับความสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะเรียกกันง่ายๆได้ว่าอะไรบ้างครับ
เรียกพี่หนิงก็ได้ค่ะ
พี่หนิงดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรตรงนั้นแล้วมันดูเครียด
นะคะ ถูกต้องถูกต้องเพราะการบริจาคเลือดเนี่ยนะมันดูเครียดอยู่แล้วแล้วก็ดูทุกคนอาจจะดูน่ากลัว
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเราพยายามที่ให้การบริจาคเลือดน่ะไม่น่ากลัวแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุก
ครับ พี่หนิงครับ
ค่ะ
ผมขอแค่อย่างเดียว
อย่าง
ถ้าเกิดว่าผมเป็นลมเป็นแล้งไปพี่ปิดรายการให้ผมด้วยนะฮะ
ค่ะ ได้เลยไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ผมถามตรงนี้ก่อนว่าเห็นทางสภากาชาดเนี่ยบอกว่าเลือดขาดอีกแล้ว
ค่ะ ใช่
ในช่วงนี้เหรอฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงปีที่แล้วระลอกของโควิดของปีที่แล้วเนี่ยก็ขาดแคลนมาช่วงหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีการล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์ทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็ไปอยู่บ้านหมด
ครับ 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 ครับ
เราก็คิดวิธีเอ๊ะทุกคนไปอยู่บ้านทำยังไงอ๋อเราก็ไปรับถึงบ้าน
ไปรับเลือดถึงบ้านอ้าวครับครับ
เราเอารถไปจอดถึงที่คอนโดเราเอารถไปจอดถึงที่หมู่บ้านเลยทั้งๆที่เราไม่เคยทำอันนั้นเราก็ยังพออยู่ได้
ครับ
แต่ระลอกนี้เป็นระลอก3เป็นระลอกที่แบบแพนิคมากที่สุดเพราะว่าการกระจายการระบาดมันทุกที่
ครับ ครับผม
จะไปหมู่บ้านก็ไม่ได้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าใครติดบ้างจะไปบริษัทห้างร้านห้างสรรพสินค้าทุกอย่างก็เหมือนกันแล้วทุกคนก็มีความกลัวที่จะเดินทางเข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิต
ครับ ครับ
นะคะไม่ว่าจะไปรถสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนกลัว
ครับผม
ฉะนั้นเลือดจึงลดลงทุกที่ถามเหมือนกันอ้าวโรงพยาบาลทำยังไงอะวิธีการของโรงพยาบาลเขาก็มีวิธีการอย่างหนึ่งเช่นเขาจะต้องเลื่อนผ่าตัดซึ่งจริงๆมันไม่ควรถูกไหมคะถึงขนาดต้องเลื่อนผ่าตัดของผู้ป่วยบางเคสออกไป
อุ้ย ครับ
นะคะเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะเราควรจะมีเลือดสำรองเพียงพอให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ
จริงความเป็นจริงวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะพึงจะได้เลือดสัก
เอาทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศครับ
เพราะว่าเราจ่ายเลือดทั่วประเทศทั่วประเทศเนี่ยควรจะต้องมีเลือดประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ถุงทุกโรงพยาบาลสามารถรับบริจาคเลือดได้และใช้ภายในโรงพยาบาลสภากาชาดก็มีหน้าที่รับบริจาคทุกวันแล้วก็
ครับ
support ให้กับโรงพยาบาลที่หาเลือดได้ไม่เพียงพอทั่วประเทศ แต่ตอนนี้ทั่วประเทศสถิติหาเลือดได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ถุงเท่านั้น
โอ
โรงพยาบาลอย่างที่โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้ผู้คนก็ไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาล
้ ครับ
ถูกไหมคะเหมือนกันก็เหมือนคนที่ไม่อยากที่จะมาบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตหรือที่หน่วยไหนก็แล้วแต่ทุกคนมีความกลัวฉะนั้นเลือดเราจึงลดลง
ครับ แล้วมันขาดไปกว่าครึ่งนะเมื่อกี้พี่หนิงบอกว่า
แล้วก็ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคนบริจาคโลหิต1ครั้งเนี่ย1ล้านคนทั่วประเทศ
ครับ ครับ
พี่จะถามน้องน้องบริจาคปีละกี่ครั้ง
ครั้งสองครั้งนี่แหละ
ปีหนึ่งครั้ง2ครั้ง
ครับ
การบริจาคโลหิตต้องบริจาคปีละกี่ครั้ง
ไม่ทราบครับ
บริจาคได้ทุก3เดือนถูกไหมคะปีละ4ครั้งนั้นสามารถบริจาคได้ปีละ4ครั้งแต่สถิติการบริจาคอย่างที่บอกอะบริจาคแค่ปีละ1ครั้งทำให้เลือดเราเนี่ยน้อยลงไม่เพียงพอ
ครับผม ครับ ครับผม
นะคะถ้าทุกคนบริจาคเป็นประจำทุก3เดือนรับรองเลยเลือดเราไม่ขาด
อ้าวแล้วตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าอยากจะให้มากันเยอะๆแต่ก็อยากให้ปลอดภัยอยากให้เว้นระยะ
ค่ะ ค่ะ ใช
มันขัดแย้งกันหรือเปล่าครับ
่ ก็ขัดแย้งกันเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องเลือดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราสามารถสร้างมาตรการป้องกันตัวเองได้ก่อนที่จะมาบริจาคเลือด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าน้องใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่สาธารณะหรือเข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิตรับรองปลอดภัย
ครับ ครับ
100% อย่างที่น้องมาเมื่อสักครู่นี้จะเห็นไหมคะเรามีการทำความสะอาดเตียงบริจาค
ครับ
หรือทุกจุดทุกจุดเนี่ยน้องจะเห็นเลยมีฉากกั้นอะไรทุกอย่างเนี่ยเราทำความมาตรการในป้องกันอย่างสุดฤทธิ์เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับผม ครับผม
เลือดทุกถุงเนี่ยเราจะต้องเอาเลือดที่ปลอดภัยที่สุดให้กับผู้ป่วยผู้ป่วยนี่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อืม
ฉะนั้นทั้งผู้บริจาคก็ต้องมีมาตรการที่ศูนย์บริการโลหิตแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองเพื่อให้ได้เลือดที่ปลอดภัยที่สุดให้กับผู้ป่วยนั่นเอง
ครับ ตอนแรกก่อนจะมาเนี่ยผมนี่กังวลเหมือนกันคุณแม่ก็กังวลว่าเฮ้ยมาโหแล้วคนเยอะหรือเปล่าแต่พอมาถึงเนี่ยเห็นทุกขั้นตอนว่าเขาระแวดระวังจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอนชวนกันออกมานะมีคำถามมาจากหลายๆคนนะว่าฉีดวัคซีนแล้วมาบริจาคได้ไหมล่ะ
ค่ะ มีคนถามเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดที่องค์การอนามัยโลกเขากำหนดอย.
ครับ
รับรองแล้วนะคะก็เว้น7วันแล้วค่อยกลับมาบริจาคเลือด
ครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
ง่ายๆแค่นี้เองแต่ถ้ามีผลข้างเคียงใดๆก็แล้วแต่ขอให้เพิ่มไปอีกถึงเกือบ14วัน
อ๋อ
แล้วค่อยกลับเข้ามาบริจาค
ครับผม คุณธนิชาครับ
ก็ตัวใหญ่เนาะ
ฝากเอาเข็มออกได้ไหมฮะมันเต็มถุงแล้วฮะ หนึ่งถุงเนี่ยกี่ซีซีนะครับ
450 ซีซีตามน้ำหนักตัว
ครับผม
ถ้าน้ำหนัก 45-50 เอาถุงเล็ก 350 ซีซีถ้าคนน้ำหนัก 50 กิโลกรัมขึ้นไปใช้ถุงใหญ่ 450 ซีซี
โอ้ยโอ้ย มันมีจังหวะที่เข็มออกแล้วมันดังจูรุดเมื่อกี้
พี่ถามก่อนมาครั้งแรกรู้สึกยังไงที่เดินเข้ามาบริจาคเลือด
ครั้งแรกกลัวครับ
กลัว
กลัวมาก
กลัว กลัวเข็มกลัวกระบวนการกลัวอะไรกลัว
กลัว การเอาเลือดออกไปจากตัวถุงนึงอะครับ
เพราะมันเห็นอยู่เนาะว่าเลือดถุงหนึ่งอือฮึ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ย พี่หนิงคือเวลาเราหกล้มทีหนึ่งเราก็รีบเอากระดาษมาอุด
อ่าฮะเห็นเลือด อ่าฮะ
ไม่ให้มันออก
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เนี่ยคุณจะมาเอาเลือดออกไปถุงนึง
ออกอือฮึ
เนี่ยครับก็เลยกลัวแต่พอครั้งแรก
ค่ะแต่พอผ่านครั้งแรกไปแล้ว
สบายมากครับ
สบายมาก
ตอนแรกผมไม่ได้คิดถึงเรื่องการให้ด้วยซ้ำนะแต่คิดว่าก็เขาว่ากันว่ามันดีต่อคนอื่นก็เลยลองดู
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีคนที่มันขาดต้องใช้จริงๆอะฮะ
จริงๆ
ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่ารักเลยเวลาที่ต้องเห็น โพสต์เป็นเคส by เคสว่า
ค่ะ
ช่วยออกมาบริจาคพรุ่งนี้หน่อยสำหรับคนนี้
พี่ก็รับเคสเยอะมากว่าก็ส่งมาที่พี่ให้ช่วยดูเคสนั้นเคสนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็พยายามที่จะประสานข้อมูลแล้วก็หาเลือดให้กับโรงพยาบาลนั้นๆตามเคส
ครับ ครับ อันนี้เป็นเรื่องความยินดีจากผมมากครับที่ได้มาสัมภาษณ์
ค่ะ
โดยท่าที่ไม่สุภาพที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์คนเลยขอโทษก่อนนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
ผมพยายามตามหาความสุขของผู้คนในรายการประชาชื่นรายการเล็กๆของผมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ผมเคยบอกว่าการให้เลือดเนี่ยเป็นการให้ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ถูกต้อง
ฟรีและมีสไตล์และมีประโยชน์ที่สุดอย่างหนึ่งเลยเชียวมีบางคนครับไม่เคยเจอความสุขจากการบริจาคเลือดเลยอย่างเช่นคนเหล่านี้สองคนนี้
ค่ะ ถูกต้อง อือฮึ ทีมงานของคุณเอง
ทีมงานเหล่านี้เป็นต้น
อะฮะ
การให้เลือดเนี่ยถือว่าเป็นความสุขตั้งแต่ให้
ถูกต้องตั้งแต่ที่เราคิด
แล้วก็ไปสบายใจผู้รับตรงปลายทาง
ถูกต้อง
มีอะไรจะแนะนำพวกเขาเหล่านั้นไหมครับ
อย่างน้อยๆนะคะการบริจาคโลหิตเนี่ยทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่มีนะคะว่าบริจาคโลหิตแล้วจะทำให้สุขภาพไม่ดีนะคะคนที่บริจาคโลหิตเป็นประจำทุก3เดือนเนี่ยนะคะทำให้ร่างกายเรามีการถ่ายเลือดตลอดเวลานะคะผิวพรรณก็ดีหน้าตาก็จะดีสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ค่ะการบริจาคโลหิตต้องมาทั้งกายและก็ใจถูกไหมคะกายในที่นี้หมายถึงว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงใจคือไม่กลัวอะไรละไม่พร้อมพร้อมมาพร้อมนะคะฉะนั้นถ้ามาทั้งสองอย่างนี้นะคะทำให้การบริจาคโลหิตประสบความสำเร็จได้ขอเชิญชวนทุกคนที่สุขภาพดีค่ะ
ครับผม ไม่กลัวเลยครับโถมาดิเข็มปะโถ ด้วยความขอบคุณจากผมครับ และ
ค่ะ
ลูกน้องเดี๋ยวจะจัดการแทนลูกพี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างสโลแกนที่ผมเป๊ะเลยผมท่องมาจากบ้าน
อะฮะ อะฮะ
มั่นใจปลอดภัยบริจาคโลหิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูแลแทนให้ครับ ครับผม ใครยังไม่เคยมีความสุขจากการให้เลือดหรือบริจาคโลหิตนะ ชวนนะ ผมชวน ลองมาด้วยตัวเองแล้วครับ ปลอดภัย แล้วก็ส่งต่อการให้ครั้งนี้ไปอย่างไม่รู้จบนะครับ วันนี้เสร็จแล้วเนี่ยอีก 3 เดือนคุณก็ต้องมาอีกเพราะเลือดไม่มีวันพออยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้พักผ่อนดีกว่าเพราะต้องกลับบ้านไปดื่มน้ำเยอะๆแยกย้ายสิรออะไร สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ